สปอยละคร เรื่องโลกหมุนรอบเธอ อี พี ที่ สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง หลังจากที่ตะวันได้งานที่สำนักข่าวอำนาจอนันต์ แต่เธอโกหกมานะ ไม่อยากให้เขาไม่สบายใจ ว่าเธอจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของพนิดาอีกครั้ง ตะวันโกหกมานะว่าเธอมีเพื่อนร่วมงานดี มีหัวหน้าดี ทุกอย่างโอเคทั้งหมด เพื่อให้มานะสบายใจว่าเธอมีความสุข ทั้งที่ความจริงแล้วตรงกันข้าม ตะวันถูกฟ้าใสแย่งงานสำคัญสำคัญ แต่ถูกมอบหมายงานข่าวบันเทิงไร้สาระให้แทน เพียงเพราะฟ้าใสแอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับพี่ทีมข่าวก็คือนบ เมื่อกลับบ้าน ตะวันทำงานโดยหาแหล่งข่าวแบบลับๆล่อๆ มานะรู้แต่เพียงว่าตะวันจะได้เป็นนักข่าวสมใจแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไร ในขณะเดียวกันที่มานะรู้ว่ายายเฟืองป่วย ยายเฟืองพยายามบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก เป็นแค่โรคคนแก่ แต่เขายังสังหรณ์ใจจึงกลับไปเยี่ยมยายเฟืองที่เชียงคาน เมื่อคุยกับหมอจึงได้รู้ว่ายายเฟืองป่วยเป็นมะเร็งระยะที่สอง ต้องได้รับการผ่าตัดและการรักษาด้วยการฉายแสง มานะตกลงให้หมอผ่าตัดทันที โดยค่ารักษาเขาจะเป็นคนหาเอง เรื่องนี้ยายเฟืองขอให้ปิดตะวัน เพราะไม่อยากให้ตะวันเป็นห่วง และหลุดโฟกัสจากงานที่กำลังไปได้ดี มานะกลับจากเยี่ยมยายเฟืองก็กลับมาเรียนหนังสือต่อ โดยให้ตะวันช่วยติวให้ ตะวันถามถึงยาย มานะโกหกตามที่ยายบอก ตะวันที่ไม่รู้ความจริงจึงไม่ได้เป็นกังวลอะไร เธอบอกว่าเธอจะหาโอกาสไปเยี่ยมยายให้ได้ ชินเมื่อตอบรับการเข้ามาดูแลธุรกิจของเฮียไก่ ก็โมตัวเองใหม่หมด ทั้งเสื้อผ้า หน้า ผม รถที่ขับ บ้านที่อยู่ ทุกอย่างเป็นโปรไฟล์ที่หรูให้สมกับเป็นนักธุรกิจหน้าใหม่ไฟแรง ที่ชื่อราเชน ชินพร้อมแล้วที่จะปรากฏตัวกับตะวัน เขาจึงไปดักรอ และเมื่อเจอ ชินเข้าสวมกอดตะวันอย่างดีใจ ตะวันตะลึงกับภาพลักษณ์ใหม่ของชิน ตะวันและชินกลับไปเจอกับมานะที่บ้าน ทั้งสามคนสวมกอดกันด้วยความคิดถึง ชินจึงเล่าให้ตะวันฟังว่าเป็นมาอย่างไง มานะเสริมชินทำให้ตะวันสงสัยว่าทำไมมานะรู้ นะรู้อยู่แล้วเหรอว่าชินออกมาจากคุกแล้วอะ มานะและชินมองหน้ากันอย่างเลิกลัก ตอบมาเดี๋ยวนี้เลย เราต้องการคำตอบ ตะวันเริ่มเสียงแข็ง นายชิน นายมานะ เธอใช้น้ำเสียงและอาการที่คุ้นเคยสมัยวัยเด็ก แต่ด้วยไหวพริบ มานะและชินก็แก้ตัวเอาตัวรอดกับตะวันจนได้ ฉันดีใจมากที่เราสามคนได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากัน ตะวัน มานะ และชิน คุยกันบนดาดฟ้าในบรรยากาศที่อบอุ่น มีความสุขด้วยกันอีกครั้ง ตะวันไปทำงานทุกวันด้วยความตั้งใจ แม้เธอจะหงุดหงิดกับการที่ถูกกลั่นแกล้งโดยฟ้าใสและนบ แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ยังคงหาข่าวและขอโอกาสทำอย่างต่อเนื่อง จนเมื่อไปเจอข่าวหนึ่ง ตะวันขอลงพื้นที่และขอพอทำการไลฟ์เพื่อตีแผ่ความจริงแบบเรียลไทม์ แต่พอเห็นว่ามันเสี่ยงเกินไป เขาจึงไม่ยอม แต่ผมไม่ได้อยากได้เรตติ้ง แล้วต้องเสี่ยงกับการแลกชีวิตกับลูกน้องผมไง ตะวันพยายามพูดให้พอยอมให้เธอทำ ตะวันยินดีเสี่ยงค่ะ เธอพูดด้วยความมุ่งมั่น พอจึงต้องยอมจำนนกับเหตุผลของเธอ จากนั้นตะวันจึงเข้าไปในพื้นที่ ซึ่งก็อันตรายมาก และในที่สุดคนร้ายก็จับตะวันเป็นตัวประกัน ชินที่เห็นตะวันในไลฟ์ก็ตกใจมาก รีบโทรหามานะ แกอยู่ไหนเนี่ย ช่องอำนาจอนันต์กำลังถ่ายทอดสดอยู่ มานะตกใจและเป็นห่วงตะวันที่อยู่ในสถานการณ์อันตรายเช่นนั้น และเขาก็ได้รู้ความจริง ว่าตะวันทำงานที่สถานีอำนาจอนันต์ให้กับคุณพอ ไม่ใช่สำนักข่าวเล็กๆอย่างที่ตะวันเล่าให้เขาฟัง พนิดาที่เห็นตะวันในไลฟ์ก็แอบตกใจเช่นกัน เธอไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เธอไม่รู้มาก่อนว่าตะวันทำงานที่นี่ พนิดากลัวว่าตะวันจะได้ดีกว่าเพนนีลูกสาวของเธอ นางตะวัน ต่อมาตะวันได้รับการช่วยเหลือ เธอปลอดภัย และทุกคนที่เห็นข่าวก็ให้กำลังใจ ข่าวนี้ทำเรตติ้งให้กับช่องอำนาจอนันต์และเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก สถานีอำนาจอนันต์ได้รับการยกย่องว่ากล้าทำในสิ่งที่ช่องอื่นไม่กล้า และได้ข่าวจากแหล่งข่าวจริง ไม่ได้หยิบยกข่าวขึ้นมาเขียนเอง ตะวันได้รับคำชื่นชมและได้กลับมาทำข่าวสำคัญสำคัญอีกครั้ง ฟ้าใสเมื่อเห็นตะวันได้ดีก็ไม่พอใจ เธอรู้สึกเสียหน้าและคิดจะแก้แค้น ชีวิตของทั้งตะวัน มานะ และชิน ต่างคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง แต่คดีของแพทที่หายสาบสูญทำให้ทั้งสามคนต้องเข้ามาเกี่ยวข้องพัวพันกับเรื่องในอดีตอีกครั้ง พนิดาและเพนนียังคงเครียดแค้นตะวัน คิดว่าตะวันเป็นต้นเหตุทำให้แพทหนีออกจากบ้านไปในวันนั้น ผ่านมาหลายปียังไม่มีความคืบหน้า จนในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่พบรถของแพทและโครงกระดูกปริศนาจมอยู่ใต้น้ำ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ในละคร โลกหมุนรอบเธอใน อี พี ต่อไปนะคะ ละครโลกหมุนรอบเธอ ออกอากาศในทุกวันจันทร์และอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กดเลข สามสิบสาม และสามารถดูย้อนหลังได้ทางแอป สาม plus อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ